เอาละครับผมมาพูดถึงตัวหนึ่งนิดนึงนะครับผมซึ่งเขาชื่อว่า DefiLlama พรึบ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  ข้อมูลของ DefiLlama ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมถ้ามองถึงลักษณะของการมองตลาดทั้งหมดนะครับผมเรียกว่าดีเลยแหละนะครับผมแล้วก็มีหลายตัวให้เราลองดูนะ จริงๆแล้ว1ถึง100ถือเป็นอะไรที่ มองไว้ไม่เสียหายนะครับผมต่ำกว่า100นี่ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่จะพูดถึงวันนี้นะครับผมของ DefiLlama นะก็คือตัวนี้นะครับผม ตัว DEX Aggregator นะครับผมหลายคนก็สงสัยว่า DEX Aggregator คืออะไรนะครับผม DEX Aggregator นะครับผมของตัวนี่คือตัวของ DefiLlama เองนะครับผมที่ทำออกมาแต่มันเป็นการเชื่อมโยงนะครับผมกับหลาย ๆ ตัวเท่านั้นเองนะครับผมในการแลกเปลี่ยนนะคือเอาง่ายๆคือคุณไม่ต้องเข้าหลาย ๆ ตัว เพื่อจะทำการแลกเปลี่ยนเข้าแค่ DefiLlama อย่างเดียวพอคุณสามารถ swap ผ่านได้เลยนะครับผมจริง ๆ แล้วมุมมองในการทำก็คล้ายๆกับMetaMask ที่ทำนะครับผมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะ DefiLlama เคลมตัวเองนะครับผมว่าแน่นอนว่าคุณต้องปลอดภัยจากการใช้งานจากเขาแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับผม ในส่วนของ private mode ด้วยนะครับผมแน่นอนจริงๆ private mode จะเปิดไม่เปิดก็เป็นสิทธิ์ของเรานะแล้วแต่เรานะครับผม นี่คือส่วนหนึ่งนะครับผมที่สามารถทำได้คุณสามารถ swap ในเหรียญนะครับที่คุณมีนะผมกับเหรียญที่เขาเปิดนะครับผมให้ ได้นะครับผม แน่นอนที่สุดในส่วนนี้นะครับผมมี chain ให้เลือกหลาย chain มากนะครับเกือบจริงๆเกือบครบทุก chain แล้วนะครับผมณปัจจุบันนี้นะที่ใช้กันอยู่นะครับผมถามว่า DefiLlama คืออะไรล่ะ มันคือ DEX นะครับผมที่รวบเป็น aggregator นะครับหรือง่ายๆคือรวบรวมนะครับผม decentralized exchange ทั้งหมดนะครับผมที่มีในตลาดนะเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมหาค่าที่ถูกที่สุดนะมาแลกเปลี่ยนนะครับผม ก็คือ เรียกว่านายหน้าก็ได้นะครับผมถ้ามองอย่างนั้นนะครับ แน่นอนว่าเขาจะได้ค่า fee ยังไงล่ะ เขาเก็บ fee 0%นะครับผมในตัว swap ของเขานะครับผมแต่ค่า fee ของเขาเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งจากตัว แต่ละ DEX นะครับส่งมาให้เขาเป็นส่วนต่างเล็กๆนะครับผมคือเป็นเหมือนกับส่วนต่างที่ให้เขาได้มีประโยชน์นะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เขาค่อนข้างฉลาดนะครับผม expert มาก ถามว่าปลอดภัยไหมนะครับผมแน่นอนในส่วนของความปลอดภัยนั้นเขาไม่ได้ใช้ตัวเองเป็นหลักนะครับผมใช้ UI ของตัวโปรเจกต์นั้นๆนะครับผมนั่นหมายความว่า เมื่อคุณเข้า swap มันนะมันจะเป็นเข้าไปถึงโปรเจกต์นั้นๆโดยตรงไม่ได้เป็นลิงก์ของตัวมันเองที่สร้างขึ้นมานะครับผมแน่นอนว่าคุณจะได้ AirDrop ไหมนะผมแน่นอนถ้าคุณเชื่อมต่อนะผมโดยกระเป๋าของคุณ คุณมีโอกาสได้รับ AirDrop แน่นอนนะครับผมไม่ต้องกังวลไปจากส่วนนั้นนะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับผมในส่วนของ Polygon นะครับผมคุณสามารถดู Polygon ได้ Matic ได้นะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมตัว เหรียญที่คุณต้องการได้ ซึ่งมีเหรียญเยอะแยะไปหมดนะครับผมสากกระเบือ ยันเรือรบนะครับผมสมมติคุณเปิดปุ๊บจะมี routers นะครับผมที่เกิดขึ้นมาให้เราดูนะผมว่าเฮ้ย Open Ocean มีเท่านี้ Massa เท่านี้1 inch เท่านี้นะผมซึ่งก็จะมีบอกให้เราเห็นนะครับผมแน่นอนนะฮะคุณสามารถเลือกขั้นต่ำได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น 1 ดอลหรือ 10 ดอลนะครับผมอย่าลืม Switch Network ด้วย ทุกครั้งที่ผมบอกนะครับผมก็คือการที่คุณนั้นสามารถที่จะเข้าถึงมันได้ในระบบของมันนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานมันได้นะ อันนี้เดี๋ยวนะผมไปอยู่ในอ๋อ ENS อยู่โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมในส่วนของรายละเอียดของ Meta Aggregator นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปิดประเดิมนะครับผมของตัว DeFi Llama นะครับผมถ้าสมมติใครอยากไปลองใช้ก็ลองใช้ดูได้นะครับผมถามว่า base rate เร็วไหมแล้วก็การแยกแยะเร็วไหมผมมองว่าค่อนข้างเร็วนะครับผมแล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกนะครับพอสมควรเลยนะแต่แน่นอนคือการแข่งขันในอนาคตนะครับผม Aggregator จะเป็นการแข่งขันอันหนึ่งที่สนุกนะครับผมในตลาด 2023 นะครับผมติดตามดูให้ดีนะครับผมแน่นอนสำหรับการที่คุณจะไปใช้ตัวไหนก็ตามนะครับผมมันจะมีโอกาสได้ลุ้นรับเหรียญของมันด้วยนะ DeFi Llama Mask ของ Mask Down นะครับของ MetaMask นะครับผมอีกหลาย ๆ ตัวนะครับผมมีเยอะเลยนะครับผมสุดท้ายนะครับก่อนจะจากไปนะครับผมเราขออนุญาตนะครับผมเอา quest นะครับผมมาให้คุณลองทำดูเล่น ๆ นะครับผมจาก Alpha Drop นะครับผมเป็น whitelist นะครับผมที่คุณสามารถไปลองทำดูได้นะฮะ ตัวแอป Quest นะครับผมของ Alpha Drop นะครับผมก็มีตัว whitelist นะครับผมที่เป็นตัว Stark Guardian Mainnet whitelist นะครับผมอีก 6 ชั่วโมงนะครับจากนี้นะครับผมวิธีการทำก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปนะครับผมกด follow ปกตินะฮะ ซึ่งผมติดตามแล้วนะฮะติดตามแล้วก็ติดตามอีกไปนะครับผม Star Guardian ซึ่งผมติดตามแล้วเหมือนกันนะครับผม คือบางครั้งเราต้องกดไปก่อนนะครับมันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะในการที่เราไม่กดนะครับผมถ้าเราไม่กดมันก็จะเป็น ความเป็นลูก โอกาสในการที่แบบมีปัญหานะครับผมเพิ่มเติมในอนาคตนะฮะ retweet ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเนี่ยขั้นตอนทั้งหมดผมเสร็จแล้วนะครับผมใช้เวลา 1 วินาทีเท่านั้นนะไม่ถึง 10 วิด้วยนะครับผม ถ้าตัวไหนยังไม่ขึ้นนะครับผมเราก็รอไปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่านี่คือโอกาสของคุณใน Lucky Draw นะครับผมโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับผมสุดท้ายครับเป็น Starknet Mainnet นะครับผมอันนี้ผมใช้ Agent X Urgent X นะครับผมหรือใช้ Brave ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่า Urgent X คืออะไรนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมในช่องของผมนะครับผมเดี๋ยวผมทำมันมีคลิปต่างหากอยู่แล้วแหละนะผมเชื่อว่าทุกคนหาเจออยู่แล้วแหละนะครับกด confirm ปกตินะครับผม รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมให้สัญญาณมันเรียบร้อยก่อนนะครับผมแน่นอน complete เรียบร้อยนะตอนนี้ก็รอนะผมมีคนแข่งอยู่ 417 คนได้ 20 ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้ออยู่นะ ผมมองงั้นนะฮะ ประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ติดตามกันแล้ว subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ